เครื่องซักผ้ามินิแบบนี้จะใส่ผ้าได้กี่ผืนนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะ เริ่มจากถังซักก่อนเลยนะครับ ผมจะลองใส่ผ้าขาวก่อนนะ อันนี้เป็นเสื้อยืดโปโลตัวที่หนึ่งเสื้อยืดธรรมดาตัวที่สองชุดนักเรียนสามชุดนักเรียนสี่ชุดนักเรียนห้าเสื้อโปโลหกเสื้อโปโลเจ็ดเสื้อยืดแปดใส่ได้ประมาณ แปดถึงสิบ ตัวนะครับสำหรับเสื้อมาดูกางเกงกันบ้างนะครับ อันนี้เป็นกางเกงสแล็กนะสแล็กตัวที่หนึ่งสแล็กตัวที่สองสแล็กตัวที่สามสแล็กตัวที่สี่สี่ตัวก็จะแน่นเกินไปนะครับเอาออกมานะ ถ้าเป็นเกงขายาวนะครับ หรือว่าพวกกางเกงยีนเกงสแล็กเนี่ยใส่ได้ประมาณสามตัวนะ ถ้าเป็นกางเกงขาสั้นก็จะใส่เยอะกว่านี้นะดูที่ถังปั่นนะครับว่าใส่ได้กี่ผืน เสื้อยืดตัวที่หนึ่งเสื้อยืดตัวที่สองโปโลตัวที่สามเป็นพวกเสื้อผ้าตัวใหญ่นะครับ ก็ใส่ได้ประมาณสามผืนนะครับชุดนักเรียนนะตัวที่หนึ่งนักเรียนตัวที่สองนักเรียนตัวที่สามเสื้อยืดตัวที่สี่เสื้อยืดตัวที่ห้าถ้าเป็นเสื้อผ้าชุดเล็กๆนะครับ ก็ใส่ได้เยอะอยู่เหมือนกันนะครับ อันนี้เป็นเครื่องซักผ้ามินิแบบสองถังแยกกันซ้ายขวานะครับ เหมาะมากเลยสำหรับเด็กหอห้องเช่า หรือว่าคนที่มีพื้นที่น้อยๆ พื้นที่จำกัด สามารถนำเครื่องเข้าไปซักในห้องน้ำได้ ช่วยประหยัดพื้นที่ด้วยนะครับ ก็จะมีฝาปิดให้แบบนี้นะครับ มีฝาปิดถังปั่นให้ สายยางท่อเติมน้ำ แล้วก็สายน้ำทิ้ง ปลั๊กไฟหัวจะเป็นแบบสามขา อันนี้เป็นช่องเติมน้ำ อันนี้ปุ่มตั้งเวลา อันนี้เป็นปุ่มซักผ้า ถ้าบิดมาทางนี้จะเป็นการปล่อยน้ำทิ้ง อันนี้เป็นปุ่มตั้งเวลาปั่นแห้ง อันนี้เป็นถังซักนะครับ ในก็จะใหญ่แบบนี้เลยนะ ที่ปั่นอยู่ด้านล่างนะครับ แล้วก็มีรูระบายน้ำอยู่นี่ อันนี้เป็นถังปั่นนะ ข้างเป็นสแตนเลสอย่างดีนะครับ ปั่นผ้าได้สบายๆ ไม่ต้องมานั่งบิดเลยนะ ท่านใดสนใจกดสั่งซื้อที่ตะกร้าสีเหลืองมุมซ้ายมือหน้าคลิปนี้ได้เลยนะครับ มีเก็บเงินปลายทางให้ด้วย หรือว่ามีข้อสอบถามเพิ่มเติมพิมพ์พูดคุยไว้ได้ในคอมเมนต์เลยนะครับ